สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้พ้อกันอีกเนาะกับสองเบลอดอกกะใหม่จะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งที่ทงนาตีนภูหลวงเนาะตอนนี้ ก็สิพากันไปเนาะ ติดตามไปนำกันเลยเนาะ หน้ายุ่งอยู่ทางนี้ รถยางหัว แปดพันเงิน มีเงินอยู่สองพันนะ อันนี้ใกล้จะฮอดแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้ยังอีกประมาณสองสามร้อยเมตรนี่แหละ ใกล้จะฮอดแล้ว เส้นทางก็กันดารแน่เนาะ เส้นทางขึ้นตีนภูหลวงพุ้นเนาะ เป็นป่าเป็นดงเนาะ มานี่ก็ได้ฮอดแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ ฮอดแล้ว นี่เถียงนาเนาะ ด้านหลังเถียงนา เบื้องหลังคือบรรยากาศทุ่งนาเนาะ เบิ่ง จะได้ไปหาสองเฒ่าเพิ่นเนาะ ด้นนี่เราบ่ได้มาเห็นเนาะ คิดฮอดเพิ่น คือบรรยากาศทุ่งนา แจ้มาดอ เปียดบ้านอก นี่ตะโกอก คือบรรยากาศแคมภูหลวง ม่วนคนละแบบนะครับ เขตในเมือง ทุ่งนาเขาเจ้าเนาะ นี่คือภูหลวงเนาะ สายภูหลวง ถือว่ายาวสุดในประเทศลาวแล้วเนาะ แต่เหนือฮอดใต้เนาะ สายภูหลวงนี่ก็ลงไปต่อใส่อัตตปือพุ้นต่อเนาะท่านผู้ชม คือบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ถือว่าวิวงามเนาะ อยู่แคมภู บรรยากาศลมเย็นดีเนาะ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาก็ถือว่า มีความสุขแบบหนึ่งเนาะจะต่างจากในเมือง อาหารการกินก็ บ่ได้ออกตลาดเนาะ อยู่เขตตีนภูตีนฟ้านะจะได้ แต่ขึ้นภูขึ้นฟ้าไปหา ใส่กับ ใส่เหี่ยวไปซะแล้วเนาะพอได้ หาอาหารชีวิตประจำวัน คือวัน เป็ดไก่ก็หลายพอสมควรเนาะสองเฒ่าเพิ่นเลี้ยงไว้เนาะ ไปตัดการมันต้น แล้วพวกมาฮอด เชื่อดื้อมาอยู่นะเอ้ย มาชอบเลยยายาอยู่โกยายาไหนจอยอ่ำ ชอบตีวะ เฮ้ย อยู่แน่ได้อยู่แน่ได้จอยวะนี่ โอ้กัน ข้าก็เลิกไงทุกความนอนเรา พี่น้องท่านผู้ชมนี่บรรยากาศอยู่
แม่เปรียดเหลี่ยมเปรียดมาเปรียดเหลี่ยมเจ้
ป่าอยู่ดงเนาะ พากันตำกล้วยตำโยกกล้วยเกลือหมู เป็นกับพี่ฮัมเนาะ
เปรียดเหลี่ยมแต่เต้นว่าโลเนี่ยน่าเปรียดน้ำมันกอดเดี๋ยวเวิ้งเดี๋ยว มันกอด เดี๋ยว
ในกูอยู่โอกเยอะมาสู่ตรงไหน
เออโอ้เยอะกูเลยใส่อยู่เดี๋ยวเล็ก
ยอกแล้วบันก็บ่เด็ก
ก็ดักยกดักปนนะ
เขาจับไก่เลยเนาะ จับไก่ว่าสิต้มไก่กินมื้อนี้
ก็จะตะโปรเดี๋ยว ไม่จะตะโปรอักเลยกุ้งอุ้ยนะโปรง่ายนะอาจอกก็เดือดบ้านอุ้ย
ตัวผู้ บ่มีหยังให้กินเนาะ จับ จับไข่
ห้าสิบ หกสิบเดือนอุ้ย ก็จะโปรบ้านไงครับแต่จริงเดือดโปรบ้านเลยอยากลองมันเตะ
ฆ่าไก่สู่กินว่าซั่นกินลิ้นมื้อนี้
มาโปร มาอยากไล่
ประมาณสามโลนะท่านผู้ชมไก่นี่ก็ได้
จำจอยเนี่ย
ไก่ผู้โอก เท้าทางหลัง
มือสังหาร <laughs> มือสังหาร สังหารตุ๊กไก่
น่ะที่เรา
ปิ้งหำ
ไม่มีใบเดี๋ยวยอง
ปิ้งหำไก่ผู้โอกเนาะท่านผู้ชมตัวนี้
กูบุญญาญาติเพื่อน
แซ่บคัก
ทำ
ไก่ลาด
นั่นแหละ
อยู่ป่าอยู่ดงถือว่าสุดยอดเลย
พืชอยู่เศษอยู่มือตึง กับนี่นำดีเนเฮียนอันซอน
แล้วท่านผู้ชมสุกละ
โอเกนดีอยู่นี่
ต้มไก่ก็สุกละ
มา มา
สี่คนเนาะมื้อนี้ท่านผู้ชมนี่
กับเดือนหน้า ซอนดิลัสนี่ คือกันหนักก็อยู่ลัส
นี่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 
เรื่องแบบนั้น
ทำไก่ผู้โอก็ท่านผู้ชม แซ่บสุด ไก่จอย ลัสจอย มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ อ่าดิ
จะลุกมา
อาหาร
ได้หัวมา
จันถูกตัวตัวเฮ้ยอยู่ไรอ่ะ
หลักรีวิวไปเต็มก็คือ <laughs>
ไม่อยากพูดนานยากนะ Muhammad ก็พุกนะอันบุปี
นี่กระดุดกระดุดไก่ท่านผู้ชม กลับมาท่านผู้ชมกันนี่ จะได้พากันกลับเลย นางงามตอนย่างถาแล้วเนาะ ได้ก่อนจอนะตัวหนึ่ง ซื้อจะได้ลงมาจ้ะ
อีดำ
อีดำ <laughs> ซื้ออีดำกระนอกกระดำ นี่ พากันเมื่อนะท่านผู้ชมขนาดนี้ คือบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาจ้ะเนาะ แคมทางตีนภูหลวง บรรยากาศ เบื่ออาหารตีนภูหลวงท่านผู้ชม